สถานีรถไฟหัวลำโพง หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ สถานีรถไฟกรุงเทพ เป็นสถานีรถไฟเก่าแก่ของประเทศไทย ที่มีสถาปัตยกรรมสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ ด้วยหลังคารูปทรงโดมสไตล์อิตาเลียน ผสมผสานกับศิลปะยุคเรเนซองส์ ตั้งโดดเด่นอยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่เศษ ในแขวงรองเมือง เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร สถานีรถไฟหัวลำโพง เริ่มก่อสร้างในปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า หรือราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม การก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ได้เสด็จทรงกระทำพิธีกดปุ่มสัญญาณไฟฟ้า ให้รถไฟขบวนแรก เดินเข้าสู่สถานีกรุงเทพ สถาปัตยกรรมที่สวยงามและโดดเด่นของสถานีรถไฟหัวลำโพง เป็นสถาปัตยกรรมแบบอิตาเลียน ผสมกับศิลปะยุคเรเนซองส์ โดยมีลักษณะคล้ายคลึงกับสถานีรถไฟเมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี และไม่เพียงแต่การออกแบบที่สวยงามแบบตะวันตกเท่านั้น ทว่าวัสดุในการก่อสร้างก็เป็นวัสดุสำเร็จรูปจากเยอรมนีเช่นกัน นอกจากความโดดเด่นของตัวอาคาร เมื่อมองจากด้านนอก กอบกับบริเวณด้านหน้าที่มีสวนหย่อมและน้ำพุ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของสถานีรถไฟหัวลำโพงคือ กระจกสีที่ช่องระบายอากาศ ซึ่งติดตั้งไว้อย่างกลมกลืนกับตัวอาคาร นอกจากนี้ นาฬิกาบอกเวลาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ที่อยู่กึ่งกลางยอดโดมสถานี ซึ่งเป็นเครื่องบอกเวลาแก่ผู้สัญจรไปมา และผู้ใช้บริการที่สถานีหัวลำโพง ก็ยังมีอายุเก่าแก่พอๆกับตัวอาคารสถานีเลยทีเดียว นาฬิกาขนาดใหญ่เรือนนี้ เป็นนาฬิกาที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าระบบ ดี ซี จากห้องชุมสายของสถานีรถไฟ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ หัวลำโพงได้ทำหน้าที่สถานีรถไฟหลักของประเทศมาเป็นเวลายาวนานถึง หนึ่งร้อยห้า ปี ซึ่งแม้ว่าสถานีรถไฟอันเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองหลวงแห่งนี้ จะยุติบทบาทลงในสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีสถานีกลางบางซื่อ สถานีรถไฟแห่งใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน ทว่าสถานีรถไฟแห่งนี้ก็ถือเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และการคมนาคมขนส่ง ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ให้เป็นมรดกของชาติ และคนรุ่นหลังสืบไป ไม่ใช่เพียงอดีตที่ถูกหลงลืม ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และ Website ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ